แล้วหนูจะไปทางไหนล่ะลูกฮะหนูจะไปทางไหน หนูจะไปทางไหนหนูก็เลือกเอาสักทางลูก ยกอีกเดี๋ยวก็ยกอีกอะ ทำอย่างนี้มาพักหนึ่งแล้วไม่รู้จะหันไปทางไหน ไงคะ เป็นไรคะลูก จะยกหัวอีกไหม จะยกหัวอีกไหม ยกสูงมากคอแข็งมากอะไรแล้ว เมื่อยแล้วเหรอทำไปสักพักหนึ่งแล้วเพิ่งหยิบกล้องออกมาถ่าย นึกว่าจะทำแป๊บเดียว ทำตั้งนาน เอาละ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  ง่วงก็ง่วงใช่ไหม ไงอะลูกฮะ อ่ะ มันท่าไหนของเราเนี่ยเราจะเอาท่าไหนขี้มูกก็ขี้มูก ขี้มูก จะเอาท่าไหน ยังไม่2 เดือนเลย นี่1 เดือนกับอีก3 อาทิตย์ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ ขี้มูกแลบ ทำไงทำไงดีทำไงดีขี้มูกแลบทำไงดี ขี้มูกแลบทำไงดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอด้า อ่ะ มามาให้มามาให้ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องแหม นิดหน่อยก็ร้องทุกสิ่งทุกอย่าง อ่ะ ใจเย็นๆอาหารกลับมาอีกไหม งอนแล้วเหรอ งอนแล้วเหรอลูก งอนหมามาแล้วเหรอ หันกลับมาไหม ได้ที่แล้วใช่ไหม ช่วงเดือนแรกนะ จะชอบนอนด้านเนี้ย ด้านเนี้ย ด้านอะไรวะ ด้านซ้าย พอเดือนที่สองนอนแต่ด้านขวาพอดีอะเท่ากันพอดี นอนทับหน้า ช่วงนี้เมินแม่ค่ะ งอน หันหลังให้ตลอด มาไหมลูก ดูหัวเขา ดูหัวเขา ตัดผมเท่ากันหมดนะ แต่ขึ้นแค่เนี้ย กลายเป็นรองทรงนักเรียนเลย ตรงนี้โล้นหมดเลยเนี่ย ตรงนี้ไม่ขึ้นเลย ขึ้นแต่ด้านบน เนี่ย ด้านบนเป็นขอบเลยอะ เป็นขอบพอดีเลยอะ ขึ้นแต่ด้านบน เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ เหนื่อยใช่ไหมคะหนู โอเค เหนื่อยแล้วมาม่าจะปิดวิดีโอนะคะ ไม่หันกลับมาแล้วใช่ไหมลูก งอนแล้วใช่ไหม ได้ที่แล้ว สงสัยได้ที่แล้ว ฝั่งนั้นเขาจะชอบช่วงเนี้ย เขาจะชอบนอนหน้าหันไปฝั่งนั้น ได้ที่แล้วใช่ไหม ได้ที่แล้วใช่ไหม แอบดูสิ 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 ก็ลืมตาอยู่นี่น่ะ โอ้โห ดูผม ผมหายหมดเลยค่ะ หายแล้ว รอยแดงๆก็หายไปเยอะแล้ว ยังไม่ใสเหมือนปกติ แต่ก็ถือว่าใส หน้าใสขึ้นเยอะ หัวก็ไม่แดงละ หลับตาแล้วง่วง ง่วง ง่วงนี่เอง ลืมตาหน่อยๆ หลับตาลืมตาหน่อยๆ ได้ที่แล้วใช่ไหมลูก ได้ที่แล้วเนาะ โอเค ได้ที่นอน ได้ที่นอน นอนกลางวัน ถ้าลูกนอนเราก็ต้องนอน เดี๋ยวขาดทุน ไปแล้ว ไปนอนทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ บ๊ายบาย